สิบนาทีนะคะครอบครัวบันเทิงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
แหม่ม
ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะพี่แหม่มวิชุดามากับความเข้มข้นของข่าวสารเช่นเคยนะคะ
ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่จะให้พี่แหม่มไปบอกเรื่องราวของรู้สึกจะมีคุณออสใช่ไหม
ป่วยเหมือนกัน
ป่วยเหมือนกันอ่ะน้องไบรท์สักนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องไบรท์ที่โรงพยาบาลก็ได้มีการสรุปอาการมานะคะบอกว่าเข้ารักษาตัวตั้งแต่
อืมเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
เก้า มีนาคมไข้สูงสองวัน มีการปวดเมื่อยนะคะ ตามร่างกาย แล้วก็ผลการตรวจพบว่ามีการติดเชื้อไข้เลือดออกชนิดที่สี่ค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังมีไข้ไม่พบว่ามีภาวะเลือดออกความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ผลเลือดยังไม่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ตอนนี้คุณหมอรักษานี่ภาพล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมงานไปถ่ายภาพมานะคะ
ค่ะ
รักษาด้วยการให้สารน้ำแล้วก็มีการเฝ้าระวังภาวะเลือดออกด้วย
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ติดตามเรื่องของผลเลือดเป็นระยะระยะให้กำลังใจ
ให้กำลังใจค่ะ
น้องไบรท์หายไวๆแล้วมาทำงานด้วยกัน
เขาบอกกำลังใจด
สู
อยู่ข้างเตียงตลอด
้ๆอะไรแบบ
ใครคะ
อะไรประมาณนั้นเพื่อนๆ
นั้นเพื่อนๆไปเยี่ยมตลอด
เพื่อนสนิทเขา
เพื่อนๆอะไรอย่างนั้น
เวลาใช่
ก็เขารักจริงๆอ่ะคุณจะทำไมล่ะเขารักจริงๆก็ต้องให้กำลังใจสิ
<laughs> ไม่ทำไม ก็ดีใจกับน้องหาย
ถูกต้องค่ะ
เขาจะได้หาย
ไวๆ
ใช
ไวๆ
เอ่อ
ดี